ถึงทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกนะฮะแล้วก็ท่าน ประธานสภาท่านสจท่านสทนะครับที่จัดโปรแกรมนี้ขึ้นมาด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับวันนี้รู้สึกยินดีเมื่อกี้กราบนมัสการคุยหลวงพ่อว่าตอนที่ปีที่แล้วน้ำท่วม เห็นว่าตรงนี้อยู่แถวๆนี้ นะครับก็ถือว่าโชคดีกว่าทุกที่นะ เพราะจำได้เลยเมื่อประมาณสักเดือนตุลา ช่วงน้ำท่วมเยอะๆเรามากันเนี่ย บางที่เนี่ยถึงหน้าอกเลย นะครับเราไปหลังเซนต์แมรี่ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วต้องนั่งเรือเข้าไปกัน พี่น้องชาว โคราชเราก็เดือดร้อน แต่ตรงนู้นนั้นนะตรงนู้นหน้าอกก็มันอยู่ติดกับลำตะคองเมื่อกี้ท่านนายกก็ได้โอกาสได้คุยแล้ว นะครับว่าจริงๆพวกเนี้ยลำตะคองเนี่ย เราก็ต้องหาวิธีพัฒนา นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย แล้วก็จะเป็นแหล่ง อะไรต่างๆของเมืองโคราชเราแต่เราก็ต้องระวังเรื่องของน้ำด้วย นะครับท่านนายกก็ตอนนี้ต่อยอดหลายเรื่องนะครับเรื่องประปาอย่างที่ทราบนะครับว่าประปาจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่สมัยท่านสุวัสดิ์ลิปตพัลลภ นะครับท่านก็ดึงงบประมาณมาจากส่วนกลางเพราะจริงๆแล้วการทำ โครงการใหญ่ๆในเทศบาลเมืองโคราชเนี่ย เทศบาลเมืองโคราชปีๆไม่ได้มีงบสำหรับโครงการใหญ่ๆเช่นประปา ไม่มี เราต้องของบจากส่วนกลาง ฉะนั้นเทศบาลเฉยๆเนี่ยทำไม่ได้ นะครับจะไปบอกว่าเทศบาลน่าจะน้ำแรงเนี่ยเทศบาลก็ปรับปรุงเฉพาะที่มีได้ แต่จะไปสร้างโรง กองน้ำขนาดใหญ่ดึงน้ำจากเขื่อนนู้นเขื่อนนี้มาเนี่ย ถ้าไม่ได้งบประมาณจากส่วนกลางเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยใช้เงินเป็นพันล้าน เทศบาลปีอ่ะมีงบประมาณประมาณ 700-800 ล้านงบที่จะมาสร้างพวกเนี้ยไม่มี ฉะนั้นเทศบาลเนี่ยจะต้อง ประสานกับส่วนกลางก็คือสสในพื้นที่ ที่จะทำยังไงไปดึงงบประมาณมาได้เหมือนสมัยก่อนเนี่ยท่านสุวัสดิ์เนี่ย ก็ไปดึงงบประมาณมาทำประปา ทำโรงกรองน้ำ มาทำท่อน้ำดิบ มาทำบำบัดน้ำเสียเพราะเมืองโคราชเราโตขึ้นเรื่อยๆ ถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราทำเฉพาะในส่วนให้สร้างความเจริญ แต่สิ่งแวดล้อมเป็นพิษอะไรจะเกิดขึ้น ฉะนั้นเราก็มีโรงสำหรับบำบัดน้ำเสียที่พวกเรา ใช้ห้องน้ำใช้ร้านอาหารหรือใช้โรงแรมใช้ร้านค้าต่างที่เททิ้งไปเนี่ยไปบำบัดให้ดีเพื่อจะได้น้ำพวกนี้ไม่เป็นน้ำเสียทำให้เมืองเนี่ยเสียหาย อย่างสนามกีฬาตอนนั้นเรามาจัดซีเกม ที่โคราชเป็นครั้งแรกก็ใช้เงินประมาณถ้าผมจำผิด 3,000 ล้าน นะครับอันนั้นก็เหมือนกัน อันนั้นก็เป็นงบประมาณจากส่วนกลางที่ท่านสุวัสดิ์ขอมา
ผมเนี่ยให้ความสำคัญกับที่วัดแห่งนี้มากนะครับ ตอนที่ ได้รับเลือกใหม่ๆเนี่ย ผมแอบมาที่นี่ นะครับ มาพบกับท่านเจ้าอาวาสนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็มีความประสงค์อยากจะรื้อนะครับไอ้ตรงนี้ที่เมื่อก่อนเขาทำเป็นตลาดน้ำใช่ไหมครับ ศูนย์โอท็อปใช่ไหมครับ ก็ไปคุยกับสำนักช่าง สำนักช่างเขาก็บอกว่ามันเป็นพัสดุเป็นอะไรเนี่ยนะครับ มันก็จะติดระเบียบอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่าพอตอนหลังมาเนี่ย นะเราก็มาดู
น้ำท่วมขังตลอดเหมือนทะเลเลยค่ะไม่ใช่ช่วงเทศกาลน้ำท่วมช่วงฝนตกอะไรเงี้ยค่ะฝากให้ช่วยดูแลแล้วก็ปรับปรุงคือที่ดูคือมันไม่มีท่อระบายน้ำ
ปัญหาในซอยที่ผมอยู่นะครับคือปัญหาเรื่องขยะนะครับ
หาน้ำท่วม มาโดยตลอด ผมอยากให้มีตรงเนี้ยเวลาน้ำจะมายังไม่ถึงขนาดท่วม ท่วมปากท่ออยากให้มีปิดปากท่อนะครับ มันจะน้ำจะได้ไม่ดันขึ้นไปข้างบนถึงศาลเจ้าผม ถ้าไปถึงศาลเจ้าผมเมื่อไหร่ เรียบร้อยตลอดซอย
คือป้ายชุมชน หลายสมัย เกือบ10 ปีแล้วครับ ป้ายหายไปไหนไม่รู้ ป้ายชุมชนมันไม่มี <laughs> ก็บางคนถามว่านี่มันชุมชนอะไรเขาไม่มีป้าย
แล้วก็ท่อระบายน้ำในวัดเวลาฝนตกหนักๆหน้าวัดเนี่ยน้ำจะท่วม แล้วก็มันจะดันเข้าศาลา ซึ่งผู้ที่รับบทหนักจะเป็นพระอาจารย์ก็คือจะต้องมาดูดน้ำออก
ชนของเรานะคะ ค่อนข้างจะกว้างนะคะ บริเวณหัวสะพานอัสดางนะคะ ก็จะมีเป็นแบบว่าพวก คนไร้บ้านเนาะเขาไม่ให้พวกจรจัดคนไร้บ้านนะคะ มาอยู่กันเป็นจำนวนมาก แล้วก็ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นเกิดความสกปรกนะคะ โดยที่ว่าจริงๆเราอยากพัฒนาตรงนั้นแต่ค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่ามันหลายสาเหตุนะคะ